ประเทศไทยรวมและเนื้อชาติเชื้อไทย เป็นประชารัฐ ผ้าไทยของไทยทุกส่วนอยู่ดำรงคงไว้ได้ทั้งมวล ด้วยไทยล้วนไม้รักสมังคีไทยนี่รักสงบ แต่ถึงรบไม่ขาด เอกราชจะมิให้ใครคงขี สลาดเลือดทุกหยาดประชาทพี ทะเลิงประเทศไทยทวีไม่ใช่ชโย ใช่โยใช่โย วันนี้อาจจะไม่เกี่ยวกับฟุตบอลเลยนะครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่รักฮักบอลไทย Channel ทุกท่าน ก่อนรับชมคลิป อย่าลืมกระทืบไลค์กระทืบ Subscribe กระทืบกระดิ่ง แจ้งเตือนให้ผมด้วยนะครับ อย่างน้อยก็เป็นค่ามาม่าค่าไข่ค่าน้ำปลาค่าผงชูรสในช่วงโควิด -19 นะครับ วันนี้จะมายินดีกับพี่วงศกร คนแรกประวัติศาสตร์ชาติไทย คว้า3ทอง พาราเกม ฟันอัดฉีด 21.6 ล้านบาท ยินดีกับกร พงศกร แปยอง พังงาดคว้าทองที่ 3 ให้ตัวเองในศึกพาราลิมปิกเกม จากที่วีลแชร์ลิสซิ่ง 800 เมตรชาย คลาสที่ 53 สปีดเข้าเส้นชัยด้วยสถิติ 1 นาที 37 วินาทีจุด07 วินาที ทำลายสถิติพาราลิมปิกเกมที่หลีหูเสาจากจีนทำเอาไว้ในพาราลิมปิกเกมปี 2008 และเป็นสถิติสูงสุดของนักกีฬาพาราไทยที่สามารถคว้าเหรียญทองถึง 3 เหรียญ วีลแชร์ลิสซิ่งพาราลิมปิกเกมครั้งที่ 16 โตเกียว 2020 ที่โอลิมปิกสเตเดียมประเทศญี่ปุ่น ทัพพาราไทยมีโปรแกรมชิง 2 เหรียญทองด้วยไฮไลท์สำคัญ อยู่ที่วีลแชร์ลิสซิ่ง 800 เมตร ชายคลาสที่ 53 โดยมี 3 นักกีฬาไทยผ่านรอบคัดเลือกเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศ ประกอบไปด้วย มัสบือลี ฮาแชะ พิเชษฐ์ กุงเกต และพงศกร แปยอง โดยเฉพาะรายหลังสุด พงศกรที่จะได้ลุ้นเหรียญทองที่ 3 ของเจ้าตัวในรายการครั้งนี้ หลังเพิ่งคว้าไป 2 เหรียญทองจาก 400 เมตร และ 100 เมตร ออกสตาร์ทมาเป็นทางด้านเบน ลากาตอส เจ้าของสถิติโลกจากแคนาดาทำความเร็วเป็นที่หนึ่งมาตลอดจนกระทั่งช่วงก่อนเข้าโค้ง 200 เมตรสุดท้าย กร พงศกร แปยอง จะเร่งสปีดสุดขีด แซงนำก่อนเข้าป้ายเป็นอันดับหนึ่งไปอย่างสุดยอด ด้วยเวลา 1.31.07 น.ทำสถิติพาราลิมปิกเกมที่หลีหูเสาจากจีนทำเอาไว้ในพาราลิมปิกเกม 2008 ที่ประเทศจีนที่เวลา 1.36.30 น.ส่งผลให้พงศกรคว้าเหรียญทองที่ 3 ของตัวเองในพาราลิมปิกเกมครั้งนี้และเป็นสถิติสูงสุดของนักกีฬาพาราไทยที่สามารถคว้าเหรียญทองในพาราลิมปิกเกมครั้งนี้ ด้วย 3 เหรียญทองซึ่งยังไม่มีใครเคยทำได้ปรบมือ ส่วนเหรียญเงินเป็นของแบนลากาตอสจากแคนาดาทำเวลา 1.36.32 น.เหรียญทองแดงปีแอร์ฟอร์แบงค์จากฝรั่งเศสทำเวลา 1.39.67 น.ส่วน 2 นักกีฬาไทยพิเชษฐ์ กรุงเกตทำเวลา 1.40.09 น.จบอันดับที่ 5 และมัสบืลีอาแชทำเวลา 1.42.09 น.จบอันดับที่ 7 จากผลงานสุดยอดเยี่ยมของกรพงศกรแปยอง ยอดนักกีฬาวินแชร์ลิสซิ่งวัย 24 ปีจากจังหวัดขอนแก่น ซึ่งคว้ารวม 3 เหรียญทองในการแข่งขันวินแชร์ลิสซิ่งระยะ 100 เมตร 400 เมตร และ 800 เมตรคลาสที่ 53 กลายเป็นนักกีฬาคนพิการคนแรกในประวัติศาสตร์ของไทยที่คว้าถึง 3 เหรียญทองในพาราลิมปิกเดียว พร้อมกันนี้พงศกรยังกลายเป็นนักกีฬาคนพิการไทยที่จะได้รับเงินอัดฉีดจากกองทุนพัฒนากีฬาแห่งชาติมากที่สุดในชุดนี้ ด้วยจำนวน 21 ล้าน6แสนบาท ตามหลักเกณฑ์ของกองทุนที่จะมอบให้กับนักกีฬาคนพิการในอัตราเหรียญละ7 ล้าน2แสนบาท สุดยอดปรบมือ ขอขอบคุณข่าวสารดีๆจากสยามสปอร์ตออนไลน์ ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ช่องฮักบอลไทย Channel กันด้วยนะครับ แล้วอย่าลืมคอมเมนต์กันเข้ามาเยอะๆ เพื่อจะได้นำคำติชมมาปรับปรุงในการทำคลิปต่อไป อาจจะอ่านผิดอ่านถูก ฝากคอมเมนต์กันเข้ามาเยอะๆนะครับ ขอขอบคุณที่ทุกท่านรับชมคลิปนี้จนจบเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ